สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นด่านเสียเงินนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าเกมนะ เนี่ย ไม่ได้ทำคลิปพวก เกมสกัมโบกายอะไรมาเยอะละ มาเลย โอเค เงินมี52หลังจากที่เงินมี22ใช่ไหมก็เหลือ52เพราะว่าผมชนะตาย มา เตรียมพร้อมเต็มใจป้า โอเค เล่นตึงๆเล่นตึงๆ เราค่อยจะไม่เสียเงิน โอเค ไป โอเค มา
บัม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 
มาทุกคน ชิป โอเคกดกระด่วนแล้วก็ขึ้นไป โอเคเกมสกัมโบกายเนี่ย เอ๊ะ ใครมาชนเนี่ย <laughs> ได้เวลาเปลี่ยน อิโมจิละ ดีฉันมีต่อยนะ จีจีฉันก็มีต่อย <laughs> หยอกไม่มีต่อยหรอก ดีเด้ ไอเฮียนั้นโชว์ต่อย โอเค เฮ้ย พังหมดทำไมไม่เข้าใจ ได้เวลาเด้งน้ำ บรา บรา จิ๊บจิ๊บสบายสบาย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากคนที่จะต่อย แล้วก็โหดขึ้น80เท่า โอเคเล่น ชนะง่ายจังเลยอะ โอ้ ไก่ ไก่ชนะง่ายมากเลย มาอะไรด่านนี้เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ มาเลย แบตเลย20แล้ว ช่างมัน ฮัลโหล
ครับ คิดหนักไหมครับ นิดนึง ถ้าให้พี่เจมส์เลือกคู่ก็เหลือสองคนแล้วแหละ พี่เจมส์จะเลือกใครครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอที่เขาหวัง
<laughs> มันตกขุม
คู่หมด
แต่มันก็รอด นึกว่าจะตายซะแล้ว
ทุกคนมาดู
ไม่เปลี่ยนแปลง มีบิสเตอร์บีท มี ไอ้บิสเตอร์บีทเหลี่ยม น่าเหลี่ยม <laughs> อย่ามาใกล้ฉัน โอเค โอเค มาเลย เสร็จเฮ้ย เหยียบหัวคนขึ้นมา What the fuck เหยียบหัวคนขึ้นมา ทุกคนเห็นไหม <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นแค่ตาเดียวนะ ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นอีก คอมเมนต์มาเลย แต่ใครอยากให้ผมเล่นอีกกด1ใครไม่อยากให้ผมเล่นกด2ใครอยาก ให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มา แต่ช่องผมเพื่อนผมอ่ะบางครั้งเพื่อนผมมันขี้เกียจอ่ะมันก็เลยไม่ทำนะ อย่างเช่นเกมคุณยายแกนนี่อะไรเนี่ย มันไม่ทำ เพื่อนเราไม่ทำ What the fuck ทุกคนเห็นไหม ไม่เป็นไรสุ่มก็ได้ ฉลาดจริงๆ สุ่มได้อะไร มี52ใช่ไหม มี50เท่าไหร่ ไม่รู้อะทุกคนลองไปย้อนดูเอา ผมไม่รู้ ผมกลับไปย้อนดูเอา โอเคสุ่มบราโอเค ได้5 บาทเหมือนเดิม เอาสักหมัดไหม ไปละแค่นี้แหละ ไปละ